เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม สวัสดี FC สวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับหรือว่าท่านที่มี ใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรรวมทั้งคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่มีเหรียญเก่าๆเก็บเอาไว้นะครับ คลิปนี้ใช้คำว่ารับซื้อก็ได้ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่ารับซื้อนะครับวันนี้ เป็นเหรียญ1 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ พูดง่ายๆคือใครมีเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ครูโด่ง จะให้ดู ครูโด่งรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับถ้าเกิดใครมีก็ดูข้อมูลด้านล่างนะครับติดต่อมาที่โด่ง SC2375 เป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็ยืนยันนะครับมีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอนเพราะว่าคนที่เป็น FC ครูโด่งมานี่จะเห็นว่าครูโด่งซื้อมาเนี่ยค่อนข้างเยอะและแล้วก็หลายเหรียญมากเลยเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ เหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับนี่จริงๆก็จะมีทั้งผู้สั้นผู้ยาวเนาะแต่ว่าวันนี้เราคงจะไม่โฟกัสเรื่องผู้สั้นผู้ยาว เหรียญแบบนี้นะครับใครมีก็มีเงินเที่ยวแหละเนี่ยด้านหลังก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับครูโด่งก็เชื่อว่าอยู่ในออมสินอยู่ใน เงินเก็บของเพื่อนๆพี่ๆน้องเยอะแยะมากมายเลยแบบนี้ นี่ครับผมใครมีนะครับตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอก รับไปเลยหลักพันบาท นะครับดูให้ดีนะครับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญ1 บาท 2520 พระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่เป็นพระเศียรตรง เนี่ยเหรียญเนี่ยครูโด่งก็ซื้อมาหลักร้อยนะครับ700-800 บาทเนี่ย แบบนี้ครับพระเศียรเกือบตรงแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญพระเศียรตรง ก็หลักพันบาทนะครับ แต่ก็นิดนึงเนาะคนที่เป็นช่างกึ่งช่างเจียจะไปกึ่งอีกเหรียญหนึ่งมาประกบอีกเหรียญหนึ่ง แล้วนำมาขาย อย่านะครับหลีกเลี่ยงเพราะว่าครูโด่งมองออกจริงๆมองไม่ยากหรอกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ นะครับเนี่ย แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นพระเศียรขวางซื้อไหมก็ดูนะครับอาจจะดูเป็นลายๆไปเช่นเป็น FC ครูโด่งมาสักพักหนึ่งหรือว่าเคยซื้อขายเหรียญกัน และที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงไม่แรงมากเราก็พูดคุยแล้วก็ตกลงเรื่องราคากันเนาะนี่ครับผมปี 2520 เนี่ยเหรียญเนี่ยครูโด่งก็ซื้อมานะครับ 700 800 เนี่ยก็นำมาให้ชมนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยครูโด่งไม่ได้รับซื้อจริงบ้างอะไรบ้างเราก็นำของจริงมาให้ดูนะครับเนี่ย จริงๆมีอีกหลายเหรียญนะ หลายเหรียญเลยนะครับพระเศียรตรงเนี่ย หลายเหรียญหลายแบบหลายรุ่นหลายวาระนะครับโดยการที่ครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับ การสะสมของครูโด่งก็คือจะสะสมแบบหลากหลาย เช่นหลายเหรียญมีหลายแบบเราก็อยากเก็บแบบหลากหลายนะครับไม่ได้ซื้อมาแบบตู้มเดียวเพื่อนำมาจำหน่ายขายต่อก็ไม่ใช่นะครับทุกวันนี้ยังมีความสุขกับการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรอยู่ ก็ลองดูนะครับใครมีก็สามารถติดต่อมาได้นะที่ครูโด่งทิ้งเอาไว้ให้นะครับนี่ครับผมพระเศียรตรงนะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.